สวัสดีครับ
หาอีกสักยี่สิบต้น
วันนี้วันนี้คณะเกษตรกำแพงแสนก็ในฐานะที่เป็นเครือข่ายกับทางสถานีวิจัยสิทธิพรนะครับ สถานีวิจัยสิทธิพรกฤดากรนะครับ ก็ได้มาแวะในพื้นที่บางสะพานนะครับ ที่เห็นอยู่รอบๆนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ก็เป็น เอ่อพืชแนวโน้มใหม่ พืชแนวโน้มใหม่นะครับ ที่ที่ทางทางตอนนี้ทางคณะเกษตรกำแพงแสน
วิสา
เอ่อสถานีกฤดากร แล้วก็ทาง
วิสาหกิจ
ทางวิสกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับ
วิสาหกิจชุมชน ครับ
เอ่อทางแถตรงนี้ต้องต้องแนะนำนิดนึงครับว่าตรงนี้เป็นเป็นเป็นกลุ่มเป็นยังไงครับบ้างครับ
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนการแปรรูปรังนกนางแอ่นครับ
ครับ
แต่ตอนนี้เราเพิ่มกิจกรรมแนบไปได้เป็นเป็นการปลูกและขายใบกระท่อมครับ
ครับจากมีนกนางแอ่นด้วยนะครับรังนกนางแอ่นด้วยนะครับ
ครับผม มีนกแอ่นด้วย ใช่
เป็นที่น่าสนใจมากนะครับที่นี่เพราะว่าเพราะว่าเขาสามารถเดี๋ยวรังนกนางแอ่นนี่เป็นเรื่องเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ตอนนี้เรามาโฟกัสที่กระท่อมก่อนนะครับ ที่นี่เป็นเป็นพันธุ์เป็นพันธุ์กระท่อมชนิดไหนครับ แล้วก็มีวัตถุประสงค์ของการตั้งกลุ่มนี้ต้องการยังไงบ้างครับ
เป็นกระท่อมก้านแดงล้วนๆครับ ของเราจะเป็นก้านแดงล้วนๆ เป็นก้านแดงพันธุ์ชุมพรนะครับ โดยการเพาะเมล็ด เพาะเมล็ด การเพาะเมล็ดเนี่ย เอ่อ กว่าจะได้เป็นต้นต้นหนึ่งขึ้นมาเนี่ย อันนี้ร่วมประมาณประมาณหกเดือน ห้าเดือนกว่าๆ ห้าเดือนกว่า ถึงจะได้ประมาณประมาณไซส์นี้ประมาณสี่สิบเซนครับ เฮ้ยไม่ถึง
ครับ
ประมาณสักสามสิบเซนนะอาจารย์
สสังเกตนิดนึงก่อน
ครับ
คำว่าก้านแดงคือหลัง
ก้านแดงคือหลังครับตรงก้านด้านหลังใช่ใช่ครับอาจารย์
หลังใบแดง ใช่ไหมครับหลังใบแดง ผมทราบว่าก้านแดงนี้เป็นของดีของชุมพร
ใช่ ใช่ครับ
คือหมายถึงว่าที่อื่นนี่จะเป็นอย่างอื่นเยอะ
ทางใต้เนี่ยจะมีอยู่สามพันครับ มีก้านแดง ก้านเขียว แล้วก็เป็นหางกั้ง ชุมพรจะดีเรื่องก้านแดง
ครับก็คือเด่น
ครับ
อันนี้เป็นพืชเด่นชุมพรตัวใหม่นะครับ
ใช่ครับเด่น ครับ
ผมมีความรู้สึกว่าชุมพรช่วงนี้ก็ก็ก็มีอะไรเด่นๆเยอะนะครับ แต่ที่นี่พื้นที่เป็นอยู่พื้นที่คาบเกี่ยวใช่ไหมครับ
คาบเกี่ยวครับเป็นอำเภอติดกันใช่ครับ
ประจวบชุมพรติดกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ที่นี่จุดเด่นทีนี้เวลาเวลาเขามีมีพี่น้องเกษตรสนใจ หรือมีคนสนใจเนี่ยในเรื่องของต้นกล้าในเรื่องของการทำรวบรวมพวกนี้เราเขาต้องทำยังไงบ้างครับ
มีคนสนใจใช่ไหมหนึ่งต้องมีพื้นที่ที่มีแหล่งน้ำครับ
ครับ
ที่ถ้าจะเพาะปลูกต้นกระท่อมนะครับ ถ้าไม่มีน้ำไม่แนะนำ
ครับ
เพราะกระท่อมชอบน้ำมาก แล้วก
อ่าอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะว่ากระท่อมชอบน้ำนะครับแดดเป็นไงครับ
็ ใช่ครับ ชอบน้ำ
แดด
แดดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มเต็มค่ะ
แดดร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ เพราะว่าหลายๆคนจะอาจจะได้ยินข่าวว่าปลูกที่จังหวัดนู้นจังหวัดนี้นะครับบางทีเอ่อปรับนาเป็นแปลงกระท่อม
ครับ ครับ
นะครับ แต่ก็แต่ว่าอันนั้นระยะยาว แต่ที่นี่ก็คือส่งเสริมเพื่อนบ้านในพื้นที่
ด้วยครับ
ด้วยนะครับ
ครับ
ด้วยนะครับ ก็ก็คิดว่าตอนนี้มีสักกี่ต้นเนี่ยหมื่น
ประมาณ
หลายหมื่นต้นนะ
เอ่อในแปลงนี้เป็นหมื่นค่ะแล้วก็ที่ยังไม่ได้แยกอีกเป็นหมื่นก็คือประมาณสามหมื่นต้นตอนนี้
สองสามสี่ห้า ครับ
ประมาณ สามสี่หมื่นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ก็ฝากไว้นะครับในเรื่องของสำหรับท่านที่ผู้สนใจนะครับ มันยังมีโจทย์ประเด็นต่างๆ มากมายที่ที่ส่วนพืชกระท่อมเนี่ยยังสามารถจะช่วยเอ่อเขาเรียกว่าเป็นอยู่ในกลุ่มอายุรเวทเอ่อเรื่องของสมุนไพรบางอย่างได้นะครับเพราะฉะนั้นก็หลังจากที่ราชการปลดนะครับ
ครับ
ก็เราก็จะเห็นว่าเป็นอันหนึ่งที่เราเห็นอยู่มากมายนะครับ มีคำแนะนำอะไรสำหรับผู้ปลูกอีกไหมครับ นอกจากเลือกพื้นที่ความอุดมสมบูรณ์เกี่ยวข้องไหมครับ
เกี่ยวครับเกี่ยวมากสภาพดินเรื่องสภาพดินก็ก็ได้ได้ความรู้จากอาจารย์เยอะครับวันนี้เรื่องเรื่องสภาพดินเรื่ององค์ประกอบอะไรต่างๆการปลูกกระท่อมต้องขอบขอบขอบพระคุณอาจารย์อย่างยิ่งครับอาจารย์ให้ความรู้ได้ดีมากครับ
ครับเรายังมีโจทย์วิจัยที่จะต้องติดตามนะครับ
ครับผม
หลายเรื่องนะครับที่เราจะทางคณะเกษตรกำแพงแสน
ครับ
แล้วก็ทางสถานีวิจัย สิทธิพรกิจจากร แล้วก็ทางกลุ่มชุมชนนะครับก็กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยก็จะร่วมมือกันนะครับ
ครับ
ในการค้นหาเพื่อจะดูว่าพัฒนาทำให้มันดีขึ้นนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราให้ได้ให้ความสุขไปให้รายรับเข้าไปให้เรามีรายได้ หลังนี้ก็คือทำไว้มาก็คือตรงนี้แค่ที่อยู่อาศัยหลังจากที่บ้านนกเข้าที่บ้านผม เพื่อต้อนรับแขกพวกไปใครมา พอมาแล้วมาศึกษาก็เปิดเป็นวิสาหกิจชุมชนให้เรียนรู้ พอเรียนรู้ปั๊บอยากจะนอนก็นอน ไม่พอก็สร้างที่นอนให้เป็นโฮมสเตย์ให้ อยากไปเที่ยวเกาะทะลุต้องไปเสียตังค์อีกเพื่อนไปซื้อเรือมาลำนึง กลายเป็นท่องเที่ยวอุตสาหกรรมครอบครัวกันไป
อย่างนี้ก็ถือว่ามารับทราบปัญหานะ รับทราบปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางอะไรต่างๆก็ครั้งหนึ่งก็ต้องมาเพื่อติดตามเพราะว่าผมเข้าใจว่าหลายๆท่านเนี่ยมันมีทั้งรองคณบดีฝ่ายวิจัยหรือว่าบุคลากรการศึกษาที่สนใจในเรื่องของกระท่อมหรือว่าแม้แต่ปลูกอะไรต่างๆเดี๋ยวผมก็คงไปเซตโครงการอะไรต่างๆแล้วก็คิดว่าคงจะมาใช้ลักษณะที่ได้ประโยชน์ร่วมกันครับ